วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงเปิดสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน บี จี ซี ไอ Botanic Gardens Conservation International และสวนจากภูผาสู่มหานที ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางนฤมลล้อมทองกรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิกมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และนางวันธนีวัฒนะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตร และจากนั้นท่านผู้หญิงจรุงจิตทีครักษ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดป้ายสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน บี จี ซี ไอ และสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิได้พัฒนาสวนในทุกด้านเพื่อก้าวสู่การเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่สมบูรณ์ตามข้อกำหนดมาตรฐานขององค์การสวนพฤกษศาสตร์สากลหรือ บี จี ซี ไอ Botanic Gardens Conservation International ซึ่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้รับการรับรองเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน บี จี ซี ไอ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะรวมไปถึงสวนจากภูผาสู่มหานทีที่มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างผืนสุดท้ายใน สองร้อย ไร่เชื่อมต่อกับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยน้อมนำพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ป่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแนวพระราชสวนีปลูกป่าในใจคนมาเป็นแนวความคิดหลักในการออกแบบรวมทั้งเพื่อบอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทย โดยเป็นสวนพฤกษศาสตร์มาตรฐานสากลแห่งแรกในกรุงเทพมหานครและเป็นแห่งที่สามของประเทศไทย และโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีโดยวงเฉลิมราชควบคุมวงโดยนายวิรัตอยู่ถาวรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเพลงต้นไม้ของพ่อขับร้องโดยนายธงชัยแม็กอินไตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับศิลปินนักร้องจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงพร้อมด้วยการแสดงประกอบเพลงจากคณะนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงและคิดบวกสิบกำกับการแสดงโดยนายยุทธนาและนายกล้ากูลอัครเดชานัทนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงรุ่นแรกประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งเปิดป่าองค์ที่สองอย่างรากพระบารมีองค์ที่สามพฤกษชาติรื่นรมองค์ที่สี่ส่งต่อพระราชปณิธานและองค์ที่ห้าพระเมตตาบารมีรัชกาลที่สิบ รวมทั้งเพลงตามรอยความดีบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากนั้นทอดพระเนตรแบบจำลองและนิทรรศการสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน บี จี ซี ไอ และสวนจากภูผาสู่มหานทีซึ่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นสวนสาธารณะที่คณะรัฐมนตรีได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพื้นที่จำนวน สองร้อย ไร่แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้าโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราโชบายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีรูปแบบการจัดสวนเป็นไปตามหลักระบบนิเวศและความหลากหลายของพืชพันธุ์เช่นเดียวกับผืนป่าในธรรมชาติให้เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่สมบูรณ์ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงมีลักษณะเป็นสวนป่าสวนดอกไม้สวยงามร่มรื่นเป็นสถานที่พักผ่อนเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพมหานครทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาวิจัยพันไม้สำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการปลูกฝังให้ทุกคนช่วยกันรักษาระบบนิเวศและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้พัฒนาและดูแลรักษาสวนแห่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนสวนจากภูผาสู่มหานทีจะเป็นสถานที่เก็บรวบรวมพันไม้นานาพันธุ์จากทั่วประเทศรวมถึงพันไม้ทรงปลูกในสถานที่ต่างๆตั้งแต่พันไม้บนที่สูงจนถึงพันไม้ในที่ลุ่มตามแนวคิดจากภูผาสู่มหานทีด้วยการสร้างให้เกิดระบบนิเวศป่าที่สมบูรณ์ในพื้นที่ รวมทั้งมีพื้นที่สำหรับฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการปลูกป่า พื้นที่พักผ่อนและสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนเป็นพื้นที่เรียนรู้เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูก พื้นที่ชุ่มน้ำป่าเศรษฐกิจ เนินทุ่งดอกหญ้า บ่อเป็ด ชลประทานจำลอง พื้นที่ลุยน้ำ หอชมวิว ศาลาริมน้ำ สะพานชมวิว ป่าทึบ ลานบัว สวนกล้วยเดิม อัฒจันทร์หญ้า อัฒจันทร์ริมน้ำ อาคารฝึกอบรม และอาคารอเนกประสงค์ด้วย และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นรวงผึ้งแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปล่อยปลาคาร์ฟซึ่งได้พระราชทานลูกปลาคาร์ฟทรงเลี้ยงจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองตัวจำนวนหกสายพันธุ์ได้แก่พันธุ์โคฮากุ พันธุ์อากามัจจุบะพันธุ์คิอุจิรุพันธุ์เบนิกอยพันธุ์คาราชิกอยและพันธุ์คาราชิโกโยเพื่อส่งปล่อยที่สระในสวนจากภูผาสุมหานทีสำหรับให้ประชาชนที่มาพักผ่อนได้เพลิดเพลินกับความสวยงามและศึกษาประโยชน์ของปลาคาร์ฟรวมทั้งเรียนรู้ความสำคัญของระบบนิเวศ ขณะนั้นวงดนตรีเฉลิมราชบรรเลงและขับร้องเพลงแม่แห่งแผ่นดินซึ่งเป็นเพลงที่อัญเชิญคำขวัญพระราชทานเนื่องในวันแม่แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณคือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดินถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทยมาเป็นส่วนหนึ่งของการประพันธ์เป็นบทเพลง เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระพรหมวชิรากรสุนทรสุนทราโภเจ้าอาวาสวัดราชภาติการามประกอบด้วยพระครูวิจิตรศรีลาภรณ์ปราณีสุปภาโตเจ้าอาวาสวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนครสวรรค์และพระสงฆ์เฝ้าถวายเสาเทียนชัยมงคลเนื้อทองสำริดพร้อมฐานรองรับซึ่งทำจากไม้มงคลสามชนิดได้แก่ไม้สักทองไม้พยูงและไม้ขนุนแกะสลักลายไทยปิดทองคำเปลวเพื่อใช้บรรจุเทียนชัยมงคลสำหรับจุดถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระแผนที่ประเทศไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพระราชทานแก่วัดและเทวสถานตามพระราชอัธยาศัย เสาเทียนเชียงมงคลนี้ออกแบบและจัดสร้างโดยพระพรหมวชิรากรสุนทรสุนทราโภเจ้าอาวาสวัดราชภาติการามเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสาเทียนชัยสร้างขึ้นจากทองสำริดรูปทรงกระบอกเทียนแหสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรภายในกระบอกบรรจุน้ำเพื่อให้เปลวไฟที่ยอดเทียนชัยลอยพ้นเหนือน้ำอยู่ได้ตลอดเวลาโดยรอบเสาประกอบด้วยตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ตราสัญลักษณ์วัดราชผาติการาม และตราสัญลักษณ์วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ รูปเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าองค์ รูปจักรราศีสิบสองราศี รูปเทพนักษัตริย์สิบสองราศี ปลายยอดเสามีรูปปั้นลวดลายมังกร ฐานมีรูปปั้นลวดลายพญานาคพ่นน้ำ ยอดเสามีดอกบัวบานสามชั้นกว้างสามสิบเซนติเมตร เสาเทียนชัยวางอยู่บนฐานทรงน้ำเต้า มียักษ์แบกอยู่บนฐานบัวคว่ำกว้างสี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ปากพญานาคมีที่ระบายน้ำออกได้เพื่อใช้ใส่เทียนชัยมงคลสำหรับจุดถวายพระพร